ค่ะ กลับมาพบกับทันเกมสื่อในช่วงสุดท้ายนะคะ วันนี้นะคะ
ครับ
คุณไม้หนึ่ง เสียงอะไรนะคะ <laughs> สื่อหน้าคุก
ครับ
เป็นผู้มารายงานนะคะวันนี้นะคะค่ะ
ครับ
ก็เรามาถึงช่วงที่เราจะมาแนะนำสื่อสร้างสรรค์สักนิดหนึ่งนะคะ
ครับ
จะเริ่มด้วย สื่อ ท่านนี้นะคะ จริงๆแต่เดิมท่านก็น่าจะเป็นนักธุรกิจคนหนึ่งนะคะ แต่จากเทคโนโลยีที่เราเรียกว่า Facebook เนี่ยนะคะ ก็ทำให้หลายๆคนที่ มี เอ่อเรียกว่า มี ทักษะในการสื่อสารที่ดีเนี่ยนะคะ ก็ได้เป็นที่รู้จักในข้อเขียนนะคะ แล้วก็การนำเสนอของท่านนะคะ นั่นก็คือคุณโอ๊คพานทองแท้นั่นเองค่ะคุณไม้หนึ่งนะคะ
ครับ
ไม่ธรรมดานะคะสำหรับ Facebook ของคุณโอ๊คนะคะ ตอนนี้นะคะมีผู้ยอดชม คนที่คลิกไลค์นะคะของเพจคุณโอ๊คก็ยอดเข้าไปถึง หนึ่ง เอ็ม ก็คือเท่าไหร่คะหนึ่งล้านอ่าหนึ่งล้าน
ครับ มิลเลียนครับ
หนึ่งล้านไลค์เข้าไปแล้วนะคะ คุณไม้หนึ่งนะคะ โดยที่คุณโอ๊คนั้นก็ต้องบอกว่า เป็นผู้ที่สามารถที่จะตอบโต้ในทางการเมืองนะคะ ได้อย่างเฉียบคมมากเลยนะคะ ก็เราคงจะเห็นบทบาทของการตอบตอบโต้นะคะกับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งตอบโต้กับ ฝ่ายอำมาตย์นั่นแหละนะคะ ได้อย่างเฉียบคมนะคะ
ครับก็ก็ต้องถือว่าคุณโอ๊คก็ต้องถือว่าเป็นคนหนุ่มนะฮะเพราะฉะนั้นไอ้การตอบโต้บุคลิกท่าทางของคุณโอ๊คใน
อืม อ่า
Facebook เนี่ยก็สมวัยนะฮะ
ค่ะ
ก็ดูเหมือนว่าจะทำได้ทั้งความรวดเร็วและความแหลมคมในทัศนะนะครับ
ค่ะ
ก็ต้องยอมรับว่าการได้คุณโอ๊คมาเป็นฝ่ายประชาธิปไตยนะฮะก็ช่วยในเรื่องข่าวสารต้านยันและรุกกลับในเรื่องข่าวสารได้อย่างดีเลยนะครับ
อืม ค่ะค่ะแล้วที่เห็นในหน้าเพจนี้นะคะจะคุณแม่หนึ่งเรียกว่า cover cover photo นะคะรูปที่สำหรับ
ครับ
เขาเรียกว่าเป็นหน้าปกเหมือนเราทำหน้าปกหนังสือนะคะของแต่ละ
ครับ ครับ
Facebook ของแต่ละคนเนี่ยนะคะนี่ก็เป็นรูปใครก็คงมองเห็นนะเป็นการ์ตูนนะคะ
ครับ
ตอนนี้เนี่ยดูเหมือนว่าจะมี การ์ตูนิสต์นะคะที่คอยวาดภาพให้กับเพจของคุณโอ๊คและน่าสนใจนะคะ
ครับ ครับในส่วนของการ์ตูนของเพจคุณโอ๊คนี่ก็ ก็มีลายเส้น ที่มีบุคลิกเป็นตัวของตัวเองนะครับแล้วก็สื่อสารเข้าใจง่ายนะฮะเป็นลายเส้นที่เฉียบคมสมกับความคิดที่แหลมคมนะครับแล้วก็ไม่ต้องเอ่อไม่ยุ่งเหยิงนะฮะประชาชนหรือว่าคนชาวบ้านคนรักย่าเนี่ยดูปุ๊บรู้ปั๊บว่าต้องการสื่อสารเรื่องอะไร
ค่ะ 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 ค่ะค่ะ
นะครับแล้วก็แต่ก็ต้องยอมรับว่าลายเส้นของการ์ตูนแต่ละแต่ละช่องที่เขียนมาเอ่อมันก็จะต้องสอดคล้องกับข่าวการเคลื่อนไหวที่อยู่ในสภาพที่แวดล้อมอยู่ในช่วงเวลานั้น
ค่ะนะคะถ้าเห็นภาพนี้นะคะว่าทำไมถึงคุณโอ๊คถึงต้องเอาปี๊บไปให้คนพวกนี้นะคะหน้าตานี้ก็เห็นชัดเจนนะคะนิพิษกับนายมาร์กเนี่ยนะคะก็เนื่องจากว่า
นะครับ
คุณโอ๊คนั้นนะคะก็ได้มีการ เขียนนะคะถึงประเด็นเรื่องของประชาธิปัตย์นะคะติดหล่มทักษิณนะคะยืมมือคตสเอาผิดทักษิณได้สำเร็จนะคะทักษิณโดนจำคุกโดนโทษจำคุกสองปีประชาธิปัตย์กระโดดโลดเต้นดีใจทั้งพรรคคิดว่าน่าจะชนะเพื่อไทยได้สบายๆแต่ที่ไหนได้แยกทักษิณออกจากพรรคเพื่อไทยก็เหมือนถอดหัวใจออกจากร่างทศกัณฐ์ครับ
อืม
รบร้อยครั้งก็ฆ่าทศกัณฐ์ไม่ตายตัวบุคคลอาจเปลี่ยนไปแต่หัวใจยังคือทักษิณก็คือจากโพสต์อันนี้นายนิพิฏฐ์นะคะก็มีออกการออกมา ตอบโต้นะคะก็คือการตอบโต้ไปมานะคะในที่สุดแล้วคุณโอ๊คก็มีการเอามาแฉนะคะว่าสิ่งที่พูดนั้นขัดแย้งกับสิ่งที่ตัวเองเคยพูดไว้อย่างไรแล้วก็เป็นที่มาของ
ครับ
รูปการ์ตูนเอาปี๊บคลุมหัวนี่แหละนะคะค่ะนะคะ
ครับ ก็
นี่อืม
ก็จาก status นี้มันก็ทำให้เห็นวิสัยทัศน์ของคุณโอ๊คนะว่าไม่ใช่เป็นแค่คนหนุ่มอย่างเดียวนะฮะ
ค่ะ
ไม่ได้มีแค่ความปราดปราดเปรียวและความว่องไวหรือว่าสดใสในการคิดเท่านั้น สามารถเปรียบเทียบโครงสร้างของพรรคเพื่อไทยในเวลานี้นะฮะซึ่งถูกกระทำการโดย
ค่ะ
ระบบที่ต่อต้านการเลือกตั้งเนี่ยตั้งกับการรัฐประหาร สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เปรียบเทียบกับทศกัณฐ์ได้เนี่ย
อืม อืม
ผมเองในขณะที่เป็นนักเรียนวรรณคดีหรือนักเรียนภาษามาเนี่ยก็ยังยังไม่ได้คิดได้ตรงขนาดนี้นะฮะแล้วก็มันถูกต้องฮะทุกวันนี้นะฮะหัวใจมันเหมือนกับไปอยู่นะต่างบ้านต่างเมืองแต่ก็ยังสามารถบริหารให้ร่างกายก็คือพรรคเพื่อไทยเนี่ยเคลื่อนไหวไปได้นะฮะเพราะฉะนั้นการที่จะเข่นฆ่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทศกัณฐ์ตัวนี้มันไม่ใช่เรื่องที่ทำทำได้ง่ายและที่สำคัญ ประชาชน
ค่ะ
ยอมรับการทำงานเคลื่อนไหวปกป้องประเทศแล้วก็อำนวยความเจริญให้กับประชาราษฎรจากทศกัณฐ์
ค่ะนะคะ
ร่างนี้ด้วยนะครับ
อืมนะคะอืม
เพราะฉะนั้นอันนี้จะเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดว่าประชาชนเอากับทศกัณฐ์ด้วยหรือไม่นะครับ
ค่ะก็แนะนำนะคะท่านที่อยากจะหาสื่อสร้างสรรค์นะคะโดนใจนะคะอะไรนะคะจับจับเดียนไม่ค่อยมีคำวัยรุ่นจะพูดนะคะก็ต้องบอกว่าไปที่เพจ
ครับ
Facebook เพจของคุณโอ๊คนะคะเวลาเข้าไปก็กดไลค์หนึ่งที
ครับ ครับ
นะคะก็จะเพิ่มยอดนะคะขณะนี้เนี่ยกดไลค์หนึ่ง หนึ่งล้าน เอ่อถึงหนึ่งล้านแล้วนะคะส่วนของนายกทักษิณนั้นหนึ่งล้านสามแสนกว่าๆนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยดิฉันคิดว่าถ้าคนเสื้อแดงขณะนี้เนี่ยได้เข้ามาใช้โซเชียลเน็ตเวิร์กกันมากขึ้นแล้วนะคะแวะไปกดไลค์
ครับ
ให้กันเยอะๆเนี่ยนะคะถ้าให้ถึงสองล้านเมื่อไหร่เนี่ยนะคะฝ่ายอำมาตย์นี่เป็นไงคะคุณหมายถึงกรี๊ดนะคะสลบแน่นอนนะคะ
ครับ ครับ ครับไอ้ตรงนี้สำคัญนะอาจารย์หวานบางทีเดี๋ยว หลายท่านเนี่ยมาดูรายการนี้จะเข้าใจว่าเราเนี่ย มุ่งมุ่งในเรื่องของสรรเสริญตัวบุคคลนะครับแต่ความเป็นจริงเราแยกฝักฝ่ายนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ว่าสื่อโดยเฉพาะ หน้า Facebook หน้าแฟนเพจที่เราพูดถึงเนี่ยเนื่องจากอยู่ฝ่ายประชาธิปไตยนะครับแล้วเราเห็นว่าแนวทางการเคลื่อนไหวของท่านมันสอดคล้องกับการทำงานเชิงรุกของฝ่ายประชาชนเราจึงเลือกมาพูดถึงนะครับ
ค่ะ ค่ะและแน่นอนว่าเราก็ไล่มาตามความนิยมด้วยนะคะว่าขณะนี้เนี่ยเราเราพูดถึง
ครับ
โก ซิกซ์ ที วี อันนั้นเป็นสื่อที่รายงานข่าวตอบโต้กับฝ่ายอำมาตย์นะคะแล้วก็อันนี้ก็เป็นสื่อที่ สำหรับยอดเข้าไปคลิกไลค์นะคะของนายกทักษิณหนึ่งล้านสามแสนนะคะคุณยิ่งลักษณ์นายกยิ่งลักษณ์นะคะหนึ่งล้านคุณโอ๊คนี่ก็คือหนึ่งล้านนะคะก็พี่น้องเอาให้ทะลุสองล้านเลยค่ะนะคะทั้งสามท่านนี้นะคะเพราะว่าถือว่าเป็น
ครับ ครับ
Facebook ทางฝ่ายประชาธิปไตยที่มียอดคลิกไลค์สูงที่สุดขณะนี้ก็คือสามท่านนี้
ครับแล้วก็มันจะเป็นเรื่องที่ดีมากนะฮะถ้าหากว่าเกินสองล้านมันจะอธิบายอะไรฮะอาจารย์หวานจะจะอธิบายว่าประชาชนหรือว่าคนไทยเนี่ยสามารถเข้าถึงสื่ออินเทอร์เน็ตได้มากขึ้นแล้ว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับ
ค่ะนะคะค่ะแต่ว่ามาที่การ์ตูนนิสท่านนี้ค่ะที่เราติดตามมาโดยตลอดแล้วก็เคยมาเป็นวิทยากรให้กับเราด้วยก็คือการ์ตูนเซีย
ครับ
นะคะอันนี้ก็เป็นการ์ตูน ที่เรียกว่าให้ขอให้ไปดูภาพเลยแล้วกันค่ะคุณไม้หนึ่งนะคะนี่เราประทับใจมากอืมนะคุณไม้หนึ่งช่วยอธิบายนิดนึง
ครับ ครับ ก็ ก็ไม่ต้องอธิบายอะไรมากฮะก็คือจริงๆการ์ตูนที่ปรากฏในเพจของคุณโอ๊คกับการ์ตูนที่ปรากฏใน ของคุณเซียในภาพนี้นะฮะ ก็คือจริงๆแล้วต้องยอมรับว่าการ์ตูนในเพจคุณโอ๊คเนี่ย ลายเส้นเนี่ยเรียบง่ายกว่าดูสบายตามากกว่าแล้วก็การ์ตูนของคุณเซียเนื่องจากมีอยู่ช่องเดียวนะฮะหลายหลายหลายหน้าที่ท่านเขียนมาเจ็ดปีเนี่ยบางครั้งต้องต้องค่อยๆแกะทีละมุมเลยนะฮะแต่แต่สำหรับวันนี้ท่านสื่อสารง่ายว่าอย่าลืมนะไอ้เรื่องของเป้าหมายในการนิรโทษกรรมก็คือผู้ที่อยู่ในเรือนจำอยู่ในคุกการเมืองเพราะฉะนั้นตอนนี้มันเป็นสภาพที่ต้องอดทนอย่างถึงที่สุดของผู้ที่ถือกุญแจ
ค่ะ อืม ค่ะ
นะฮะก็คือทั้งฝ่ายรัฐบาลและฝ่ายที่ผลักดันให้เดินหน้าให้ผ่านพรบเพื่อนำมาสู่การนิรโทษกรรมให้ได้นะ
ค่ะค่ะนี่เป็นภาพที่ดีมากนะคุณไม้หนึ่งเพราะว่าคนที่ในที่สุดแล้วจะเป็นผู้ไขกุญแจเป็นผู้ไขนะ
ครับ ครับ
ก็คือฝ่ายผู้เอ่อก็คืออำนาจฝ่ายบริหาร
ฝ่ายบริหารนะครับ
นะคะก็จะเป็นผู้ที่ถือกุญแจก็จะต้องมาไขกุญแจแต่ อำนาจในการมอบกุญแจ
ครับ
อ่าก็คืออยู่ที่อำนาจฝ่ายนิติบัญญัตินะคะ
ฝ่าย นิติบัญญัตินะครับ
ซึ่งทั้งหมดทั้งปวงนะคะอำนาจฝ่ายนิติบัญญัติก็เป็นส่วนหนึ่งเพราะว่าเอ่อเมื่อ เมื่อพรบนี้ผ่านแล้วเนี่ยนะคะนายกรัฐมนตรีต้องเป็นผู้ลงนามรับสนองพระบรมราชโองการ
ครับ
นะคะโดยการที่จะต้องเอ่อเสนอเพื่อให้มีการลงพระปรมาภิไธยโดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวถึงจะมีผลบังคับใช้ได้จริง
ครับ ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นทุกขั้นตอนนั้นก็ถือว่าเป็นความระทึกใจของพวกเราประชาชนนะคะที่
ครับ
ต้องการที่จะเดินแนวทางของระบอบรัฐสภาในการปลดปล่อยนักโทษการเมือง
ครับ
นะคะก็คงไม่มีสมัยไหนนะคะคุณไม้หนึ่งที่ประชาชนจะต้องมาเผชิญนะคะกับความเจ็บปวดเช่นนี้